สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูฟักทองเชื่อมค่ะ ฟักทองเชื่อมที่นำไปเป็นท็อปปิ้งนะคะ ใส่ในไอติม ใส่ในน้ำแข็งใสหรือว่าใส่ใน ขนมต่างๆนะคะ ที่จะต้องมีท็อปปิ้งแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเหมือนเดิมตามแบบฉบับของช่องอร่อยแบบบ้านๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวันนี้แอดมินใช้เป็นวัตถุดิบก็คือจะใช้เป็นน้ำปูนใสนะคะ ให้ทำรอไว้เลยค่ะ จากนั้นแอดมินใช้ฟักทองอยู่ที่ครึ่งลูกแล้วก็นำเม็ดออกไปเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของเปลือกนะ เปลือกแอดมินก็จะใช้มีดเลาะเอาเปลือกออกค่ะ ก็จะแบ่งอย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะเอาเปลือกได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็นำมาหั่นเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะ ฟักทองที่แอดมินใช้ก็เป็นฟักทองที่ลูกไม่ได้ขนาดใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ ขนาดปานกลางนะ แล้วก็ใช้แค่ครึ่งลูกเท่านั้นค่ะ ในส่วนขั้นตอนของการเอาเปลือกออกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูต่อไปค่ะ แอดมินจะหั่นแบบนี้เป็นชิ้นบางๆค่ะ และต่อไปค่ะก็จะมาซอยให้ฟักทองเป็นชิ้นเล็กๆเรียวๆยาวๆแบบนี้นะ แล้วก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนฟักทองครึ่งลูกของแอดมินหมดค่ะ ฟักทองที่จะนำมาทำเป็นเมนูแบบนี้เชื่อมแบบนี้จะต้องเป็นฟักทองที่แก่ ฟักทองที่เลือกมาจะต้องเป็นฟักทองที่แก่เวลาเชื่อมก็จะมีความเหนียวเนื้อละเอียดมีความหนึบหนับนะ ถ้าเกิดฟักทองอ่อนก็จะไม่มีรสชาติเหนียวและหนึบหนับค่ะ ต่อไปค่ะเมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาแช่ไว้ในน้ำปูนใส น้ำปูนใสก็คือน้ำปูนกินหมากนั่นเองค่ะใส่ลงไปก็อยู่ที่ประมาณสัก 2-3 ถ้วยตวงเนี่ยใส่ปูนลงไปสักประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้ปูนตกตะกอนนะคะ ก็คือปูนจะเป็นสีชมพูแบบนี้ เมื่อละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปแช่ได้เลยค่ะ แช่อยู่ที่ 15-20 นาทีค่ะ แช่เพื่ออะไร เพื่อที่จะให้ฟักทองเวลาเชื่อมไม่เละนะคะ ยังมีความขึ้นลูกแล้วก็ยังมีรสชาติที่เหนียวหนึบหนับค่ะ เมื่อแช่ครบแล้ว 20 นาทีก็จะนำไปเทน้ำออกแล้วก็ล้างออกสัก 2 ครั้งค่ะ น้ำเอาในส่วนของปูนออก 2-3 ครั้ง จากนั้นก็นำมาใส่ในน้ำ ให้เราตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ปริมาณน้ำก็เช็คดูนะคะว่าจะไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็จะไม่เยอะจนเกินไปค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายก็อยู่ที่ประมาณ 250 กรัมค่ะ ต่อปริมาณฟักทองครึ่งลูกในปริมาณฟักทองที่ลูกไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาดกลางค่ะ จากนั้นก็ติดแก๊สค่ะ ใช้เป็นไฟกลาง คนแบบนี้ไปสักพักหนึ่งจนกว่าน้ำตาลจะละลาย ปิดฝาหม้อไว้ก่อน แล้วก็มาเปิดฝาหม้ออีกที ในตอนที่น้ำเดือดจัดๆค่ะ และตอนนี้น้ำเดือดจัดๆแล้ว จะเบาไฟลงมา ไฟกลาง ให้เบาไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่ะ ในเวลาของการเชื่อมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของฟักทองที่เราเชื่อมค่ะ และตรงนี้ก็เบาไฟลงมาแล้ว จากนั้นก็ปิดฝาหม้อ แล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆค่ะ มันเปิดดูแบบนี้นะคะ และก็สังเกตดูก็คือน้ำเชื่อมจะลดลงไปค่ะ แต่ลดแบบนี้ยังไม่พอจะต้องเชื่อมต่อค่ะ เพราะฉะนั้นให้เตรียมฝาหม้อไว้เลยค่ะ ปิดฝาหม้อต่อแล้วก็เชื่อมไฟเบาๆแบบนี้ไปอีกค่ะ จากนั้นก็มันเปิดขึ้นมาอีก ตอนนี้น้ำเชื่อมก็ลดลงไปแล้วนะ แต่ว่ายังไม่พออีกนิดนึงค่ะ เราก็จะปิดฝาหม้อแล้วก็เชื่อมไปอีกสักนิดนึงค่ะ ก็ปิดฝาหม้อไว้ หลังจากนั้นก็มาเปิดอีก ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่าฟักทองเชื่อมของเราเนี่ยได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะปล่อยให้เขาเย็นก่อน ถึงจะนำมารับประทานได้ค่ะ หรือจะนำไปเป็นท็อปปิ้งในการทำเมนูอื่นอีกต่างๆ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำฟักทองเชื่อมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้และก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะวันนี้ต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ